มามาสั่งมาพ่อมา
กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง
มาถึงนี่หุ่นบดถึงค่ะ ไปส่งเนื้อแม่แล้วบอก
ไปส่งแล้วครับ ให้เอาไปส่งบ้านยาย โอเคครับผม
ขายแรกแรกมา
รถแรกแจกแถมนะครับมื้อนี้นะครับผู้ใดสนใจสั่งซื้อนะครับผมโปรโมชั่นตอนนี้นะครับผมนะครับซื้อ2แถม3ครับผมโอเคครับ ครับผมนี่ครับ โปรโมชั่นตอนนี้นะครับผมแรกแจกแถมครับนะครับแม่ปอใจดีนะครับบริการส่งถึงฮอตมองครับผมนี่ครับผมทักแชทมาได้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเนื้อแห้งไม่ว่าจะเป็นเนื้อสดเนื้อสันนอกมีลิ้นมีขาไล่
ครับผม ครับเนื้อแห้ง
มีเนื้อต้ม
เนื้อสดนะครับเนื้อสันนอกสันในนะครับ ต้มแซบต้มซอบนะครับนี่ครับต้มบ่แซบต้มแซบก็มีครับนี่ครับต้มลวกแล้วบ่ยังบ่ลวกก็มีครับผม
บริการให้แบบลวก
คุณพ่อการันตีหน่อยคุณพ่อ
ใช่
<laughs> คุณพ่อบอกผ่านนะครับผม <laughs> โอเคครับผมสวัสดีครับ
ยืนรอ3 ชั่วโมงแล้ว
<laughs> โอเคครับผมสวัสดีครับ